สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมมีทริค อันยิ่งใหญ่ ที่คนไทย จะต้องใช้มัน ใช้คำว่าจะต้องใช้เลยนะครับ เรา ได้เห็นสภาพของประเทศไทยแล้ว เป็นประเทศที่ติดกับดักของตัวเอง สร้างขึ้นมาจาก ความไม่รู้หลักวิชาที่ถูก โดยผู้ปกครอง ทุกคณะ ทุกคณะนะฮะ ไม่รู้หลักวิชาที่ถูก แล้วทำการปกครองประเทศมา ทำให้ประเทศมันป่วย ป่วยเพราะว่า หลักวิชา ที่ถูกนั้นไม่ถูกนำมาใช้ ผู้ปกครอง ของประเทศนี้ ก็ต้องใช้แบบที่เขาใช้กันมาปกครองประชาชนมาอย่างไงก็ไปอย่างนั้น ซึ่งมันผิดมาตั้งแต่คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า นั่นเองนะครับ สร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ เมื่อสร้างไม่สำเร็จ ก็กลายเป็นพิษ มันเป็นหลักสัจธรรม ไปไม่ถึงฝั่ง ก็ต้องตะเกียกตะกาย ก็เหมือนกับ เราข้ามอะไรไม่พ้นแล้วตกอยู่ตรงระหว่างทางมันก็จะต้องถูก เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของ เผด็จการ เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็อยู่ในระบอบเผด็จการมาตลอดเป็นเหยื่อของเผด็จการมาตลอดเพราะ สร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จหรือขึ้นฝั่งไม่สำเร็จนั่นเอง นั่นคือ สาเหตุ ที่ประเทศไทยเสื่อมและป่วยมาเรื่อยๆ จนมันวิปริตวิปลาสอย่างเช่นที่คนไทยตั้งคำถามถามกับตัวเองว่าประเทศไทย เดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ที่มันไม่น่าจะเป็นประเทศไทยเลยแต่ก็เป็นแล้วต่อหน้าต่อตา มีหลักฐานชัดเจน ชนิดที่เราว่าชนิดที่เรียกว่าเรางง นะ เอาละ ผมมาเล่าพระบทมาแบบนี้เพื่อให้ประชาชนได้ เห็นว่า เส้นทางที่ประเทศเราเดินอยู่แล้วเรามีวิถีชีวิตอยู่ในเส้นทางของประเทศเนี้ย แท้จริงมันเป็นเส้นทางที่ผิด ผิดนะ แล้วก็ทำให้ประเทศเป็นประเทศไทยตัวปลอมและทำให้คนไทยเป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วย ดังนั้นเราทุกคนไทยจึงจะต้อง นั่งดูคลิปผมอธิบายนี่แหละครับเพื่อที่จะ เดินเส้นทางใหม่ที่มันถูกหลักวิชากันเสียที นะครับ แล้วก็มีทริคเทคนิคง่ายๆให้ทำ นะครับ ไม่ได้ยาก ไม่ต้องไป ชุมนุมยึดถนน ประท้วงหรือต่อสู้ด่าว่าใคร อย่างที่ ทำกันมานะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว ถ้ารู้หลักวิชามันไม่ต้องไปทำสิ่งที่ผิดหลักเพราะเราทำมาไม่มีทางแก้ปัญหาประเทศได้ นะครับ ดังนั้นมาทำถูกหลักวิชาที่มัน ง่ายแสนง่าย ง่ายจนเราคิดไม่ถึงอะนะ มันเหมือนกับของที่ถูกต้องเนี่ยมัน มันท่านมีลูกกุญแจดอกที่ถูกต้องอะ ไม่ได้ทำอะไรแค่หยิบกุญแจหยิบดอกกุญแจให้ถูกอะ แล้วเสียบปุ๊บไขคลิกก็ออกแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีดอกกุญแจที่ใช่ก็คือเราไม่มีหลักวิชาที่ถูกไง แต่เรามีวาทกรรมที่เท่ฟังแล้วดูเหมือนเออนี่ไอคนนี้มีดอกใช่ไอคนนี้น่าไอคนนี้เป็น มีดอกที่ใช่แน่นอน ปรากฏไขแล้วไม่ออกไม่ออกแล้วทำไง ทุบเลื่อย กระชาก เผาไฟอะไรก็แล้วแต่ทำกันแบบโอ้แต่ละ อย่างมีที่วาทกรรมเท่ๆมากระทำ แล้วเป็นไงก็ยังไม่ออกเลยก็ยังติดล็อกอยู่เงี้ยออกไม่ได้ แต่มีอยู่คนหนึ่งเขารู้หลักวิชาครับ <laughs> เขารู้วิชาเขาไปหยิบมาง่ายๆนั่นเองอ่ะ เสียบกึก เออไม่ได้พูดอะไรมากมาย ได้จะบอกว่าอันนี้ดอกที่ใช่นะอยู่ที่ตรงนี้ครับมันอยู่มานานแล้ว มันมีรหัสแบบนี้มันอย่างนี้ เออ มันมีแค่ตรงนี้เองอ่านออกก็เข้าใจแล้วเอาที่ใช่เอาดอกใช่ก็ต้องเป็นลักษณะนี้แล้วก็หยิบมา ไขเสียบปึ๊ก บิดคลิกหลุดปัก อ้าว เปิดประตูได้แล้วออกไปได้แล้ว ออกไปไหนไปเป็นชาติมหาอำนาจครับ นี่คือประเทศไทยครับ มีลิขิตไว้แล้วมีลิขิตไว้แล้วนะฮะต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจเมื่อถึงยุครัชกาลที่สิบ ตอนนี้มาถึงแล้วแต่เนื่องจาก ยุคของเก่าๆมันยัง ฝังตัวอยู่ในยุคในในในฝังตัวแน่นในประเทศไทยต้องค่อยๆคลี่คลายค่อยลดลงไป ก็ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา ก็ประมาณ เนี่ยมันเริ่มลดแล้วปีปีหกสามก็เริ่มเริ่มลดเริ่มแล้วของใหม่ๆเริ่มมาเด็กรุ่นใหม่ก็แสดงชัดเจนแล้วว่าไม่เอาของรุ่นพ่อแล้ว นะ ต้องการเส้นทางเดินใหม่พูดง่ายเด็กเด็กมันจับได้แล้วว่าประเทศนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยอ่ะ มันเป็นเผด็จการอ่ะแต่เนื่องจากเด็กยังเป็นเด็กก็ย่อมถูกผู้ใหญ่หลอกใช้ นะเพื่อจะให้เด็กผลักดันไปเป็นชาติประชาธิปประธานาธิบดีนั่นเอง เด็กก็ยังไม่รู้ <laughs> ดูงานผมเลยเด็กก็จะรู้เองว่าอ๋อ ถูกหลอก แล้วก็ต้องอัปเดตตัวเองหลังจากถูกหลอกแล้วก็ได้อัปเดตตัวเองนะ อัปเดตตัวเองไปไม่ชูสามนิ้วแล้วจะไปชูแบบใหม่ เป็นของพระเจ้าตาก ซึ่ง จะต้องใช้การตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งกู้ชาติใหม่สร้างชาติไทย ที่ป่วย และเป็นชาติปลอมมาถึงแปดสิบแปดปี ก็เท่ากับเราไม่มีชาติไทยตัวจริงอ่ะเหมือนกับกรุงศรีอยุธยานี่หมดความเป็นราชธานีหายไปแล้วไม่มีอะไรมีแต่ อากาศว่างเปล่า เราพระเจ้าตากต้องไปกู้ขึ้นมา เพื่อสร้างราชธานีใหม่นั่นเหมือนกัน พอมาในยุค เอ ไอ นี่เหมือนกัน ผมมาสร้างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองด้วยการตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งทำการกู้ชาติจากสภาพชาติไทยตัวปลอมมันก็เหมือนชาติเหมือนอยุธยาไม่มีแล้วมันก็ไม่มีตัวจริงอ่ะ แต่ตอนนี้เรามีประเทศก็จริงแต่เป็นประเทศไทยตัวปลอมมันก็ไม่ต่างกับอยุธยาที่ไม่มีตัวจริงอยู่แล้ว ก็คือว่างเปล่าไม่มีอะไร เช่นเดียวกันผมก็จะสร้างประเทศไทยใหม่ขึ้นมา เป็นชาติมหาอำนาจ เพราะยุค เอ ไอ นี้ต้องสร้างเป็นชาติมหาอำนาจแต่ในยุคของพระเจ้าตาก เขาเรียกว่าสร้างเป็น ราชธานี นะ เอาละจะสร้างได้อย่างไรเป็นชาติมหาอำนาจก็ มีสูตรในการสร้างสูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรอภิปฏิวัติสิบบวกสิบ ไปทำสองสูตรนี้ประเทศไทยก็ เกิดเลยครับแต่สูตรแรกต้องทำก่อนสูตรแรกเป็นสูตรที่ออกจากวงจรอุบาท นะอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่นั่นคือออกจากวงจรอุบาท แล้วจึงจะไปสร้าง อภิปฏิวัติสิบนั่นคือประเทศไทยปฏิวัติสิบเรื่องจึงจะไปเป็นชาติมหาอำนาจ โดยวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่สิบนี้เป็นต้นไป นะเพราะฉะนั้น ปีหกสี่และหกห้าเป็นปีที่ เปลี่ยนถ่ายประเทศจากยุค เก่า นะครับจากยุคถิ่นขาวไปสู่ยุคสกาวิไล นะ ด้วยด้วยการวางรากฐานการเป็นชาติมหาอำนาจตั้งแต่รัชกาลสิบเป็นต้นไปนะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายประเทศสองปีนะฮะ แต่ทีนี้ช่วงที่ ช่วงที่ประเทศไทยกำลังมีปัญหาอยู่ขณะนี้นะครับว่า เด็กก็จะผลักดันไป เป็นประธานาธิบดี โดยให้ประยุทธ์ลาออก นะครับ ถึงตรงจุดนี้ของผมก็มีหมายกำหนดการอยู่ ในปีหกสามโดยปกติงานผมจะต้องเปิดตัวยี่สิบสี่มิถุนาเพราะว่า งานผมเป็นงานที่มหาราชคือประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นมหาราช เป็นราชตัวจริงอะราษฎรตัวจริงอะ ทั้งประเทศก็เรียกมหาราช มหาราชนี่จะปฏิวัติกลับคืนคณะราษฎรคณะราษฎรซึ่งปฏิวัติมาเสียของตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า จนไปถึงปัจจุบันนี้ถึงแม้จะมีคณะราษฎรปีหกสามก็ยังผิดอยู่ดี <laughs> ผิดทั้งสองคณะราษฎรทั้งสองคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าและคณะราษฎรสองห้าหกสามเนี่ยก็ผิด นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องไปปรับ อัปเกรดตัวเองใหม่ปรับใหม่นะฮะ อ่า ไอ้ที่ต่อสู้ถูกคืออยากได้ประชาธิปไตยนะถูก แต่ แต่มันหมดยุคซะแล้วประชาธิปไตยนะฮะมันหมดซะแล้วถึงบอกให้อัปเกรดไง ก็ทิ้งประชาธิปไตยแล้วมาใช้ ธรรมาธิปไตยอ่าใช้ธรรมาธิปไตยเป็นการปกครองแบบใหม่ ต้องเรียนรู้นะฮะที่นี่ โดยตัวธรรมาธิปไตยไม่มีอะไร แต่ การที่จะสร้างธรรมาธิปไตยที่ไม่มีอะไรให้เป็นระบอบขึ้นมานะคุณต้องไปสร้างระบบคิดระบบการปกครองใหม่ที่ดีกว่าสามระบบที่โลกเขาใช้อยู่ก็คือระบบรัฐสภา ระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งผสม นะฮะประเทศไทยระบบรัฐสภา ไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นที่พึ่งประชาชนกลายเป็นที่พึ่งของนายทุน ส่วนระบบประธานาธิบดีก็ไม่ได้เข้ากับประเทศไทย นะ ส่วนระบบกึ่งผสมก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว นะครับ แต่เราจะข้ามสามระบบนี้ไปเลยไปเป็นระบบสี่ฐานอำนาจ นะโดยใช้ผ่านบล็อกเชนนะครับเข้าไปในแอปพลิเคชันระบบสี่ฐานอำนาจ ประชาชนก็ใช้มือถือแทนสสแทนพรรคการเมือง นะพูดง่ายสสและพรรคการเมืองก็คือมือถือนั่นแหละไม่ต้องไปเลือกตั้งไม่ต้องมีคณะรัฐบาล ท่านกดโหวตเลย นะเรื่องไหนก็ได้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา กดโหวตแล้วเข้าไปในระบบถ้ามันสามในสี่ก็คือเป็นเสียงมติเจ็ดสิบห้ากับยี่สิบห้า เป็นเสียงชี้ขาด นะก็เป็นมติของรัฐมติของจังหวัดมติของอำเภอมติของตำบล ออกแก้ปัญหาได้เลยนะครับเป็นแบบนั้น เอาละทีนี้การที่จะได้ ระบบระบบใหม่เนี่ย ประชาชนก็ต้องใช้ทางเทคนิค ทางเทคนิคมันก็ง่ายๆไม่ได้ยากอะไรนะครับณตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า จะต้องไปเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับ ทีนี้การเลือกตั้งมันก็ใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนนั่นเอง ที่นี่ก็แนะนำให้ใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนนั่นแหละครับ นะเอามาสั่งกำหนดเพราะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งกำหนดได้ทุกอย่าง เพียงแต่ท่านไม่รู้จักใช้และใช้ไม่เป็นไม่มีเครื่องมือให้ใช้ ผมจึงมีเครื่องมือมาให้ใช้นี่ฮะ โดยให้ทุกๆตำบลไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ นะครับ จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเป็นองค์การของประชาชนนะไม่ใช่อบทอบจนะฮะ นะตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วเสียงของประชาชนมันมาสี่สิบล้านเสียง ไอ้สี่สิบล้านเสียงนั่นไปประกาศผ่านกฎหมาย Supreme Law ใช้กฎหมาย Supreme Law กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยดังนั้นกฎหมายนี้มันสูงกว่ารัฐธรรมนูญ เมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญตกไปเลยเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปรัฐบาลตู่ก็หายไปโดยอัตโนมัติโดยปริยาย ดังนั้นไม่เห็นต้องไปสู้ใครไปประท้วงไปอัดไปอะไรเหมือนอย่างที่นักศึกษาทำไม่ต้องเลย ที่นี่เพียงแค่คนในตำบลนะ ทุกๆตำบลนะฮะที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงทุกตำบลเลย นะเอางี้ ผมจะให้ประชาชนให้คือระบบระบอบใหม่เนี่ยมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำมีมูลค่าเท่ากับสิบล้านบาทประชาชนนะฮะมีมูลค่าสิบล้านบาท เงินนี้ไม่ใช่เงินกู้ ไม่ได้ไปรีดภาษีใครใดสิ้น แต่เป็นเงินของประชาชนนะสร้างขึ้นมาเองด้วยตัวของประชาชนโดยทำตามสเต็ปขั้นตอนตามสูตรที่ผมให้สูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรอภิปฏิวัติสิบบวกสิบนั่นแหละสองสูตรเนี่ยจะทำให้ประชาชนพิมพ์เงินของตัวเองออกมาได้ถึงสิบล้านบาทและห้าล้านบาทอยู่ในประเทศไทยอีกห้าล้านบาทไปอยู่ต่างประเทศ เพราะการพิมพ์เงินเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่คนในประเทศหน่วยงานใดๆในประเทศจะเป็นผู้ อนุมัติว่ามีได้หรือมีไม่ได้ ไม่เกี่ยวคนไทยการพิมพ์เงินสิบล้านบาทของแต่ละคนเนี่ยมันเกี่ยวกับต่างประเทศ นะเขาจะเป็นคนที่ say yes พิมพ์ได้หรือไม่ได้นะเพราะฉะนั้น เขาจะ say yes ก็ต่อเมื่อประชาชนทำสูตรที่ผมบอกนี่แหละครับเขาเห็นแล้วประชาชนทำตามสูตรนี้อ้าว เขาเชื่อมั่นแค่นั้นเองอ่ะแค่เขาเชื่อมั่นแค่นั้นเองพิมพ์เงินได้แล้ว เพราะระบบมันเป็นระบบที่สามารถ จ่ายคืนได้ไม่ใช่เงินกู้นะฮะมันสามารถที่จะจ่ายคืนได้หมายว่า คือระบบเนี่ยมันเป็นระบบซื้อซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชน เป็นระบบระบอบที่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ไม่ใช่ทองคำเฉยนะทองคำวินัยนะครับแล้วมีสัญญาสี่สิบปี ให้ประเทศต่างๆซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชนคนไทยเขามีหน้าที่ซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชนนะตามสัญญานะครับ เออ แต่ทีนี้เมื่อพิมพ์เงินแล้วเนี่ยเงินครึ่งหนึ่งมันไปยังประเทศเขาอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในประเทศเรา ไอ้เงินนี่แหละมันเป็นตัวที่เราจะสร้างให้เป็นชาติมหาอำนาจ และคนไทยก็จะเป็นคนไทยใหม่ อ่าไม่ใช่คนจนไปคนจนหายไปไม่มีมีแต่ประชาชนเป็นนักลงทุนหมด เป็นลงทุนทั่วโลกหมดเลยคนไทยเป็นลงทุนทั่วโลกหมดเป็นเช่นนั้น นะครับ เอาละรายละเอียดไปดูแต่ว่าแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้นะ ขณะนี้เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเนี่ยเราจะต้องไปเลือก เลือกอบจอบตเนี่ย ซึ่งมันเป็นของเก่าเลือกไปก็เท่านั้น ท่านก็เลือกมาหลายครั้งและการเลือกตั้งไม่ว่าระดับชาติระดับท้องถิ่น เลือกมาแล้วไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั้งนั้นดังนั้นประชาชนจะไปทำโหวตโนหมดทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นเพื่อให้เป็นหลักฐานต่อเวทีโลก เราจะทำให้มัน การเลือกตั้งของโลกเนี่ยมันจบยุคสมัยลงที่ประเทศไทยนี่แหละทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น นั่นคือประชาชนเข้าไปในคูหาไปโหวตโนหมดไม่เลือกใครเลยและมันจะเป็นหลักฐานปรากฏเลยว่าการโหวตโนเกิดขึ้นที่ประเทศไทยและ ทำให้การเลือกตั้งของโลกจบลงที่ประเทศไทยโดยประชาชนไทยเป็นผู้ทำให้มันจบ และประชาชนไทยก็ประกาศใช้ระบบระบอบใหม่เลยก็คือระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองโดยใช้มือถือกดโหวตแทนสสแทนพรรคการเมือง นะมันก็ออกเป็นมติได้เลยของรัฐเป็นแบบนี้รายละเอียดไปดูแต่ว่าคอนเซ็ปต์ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน นี่คือหลักการง่ายๆก็คือประชาชนไปเข้าคูหานั่นแหละแต่ไปกาโหวตโนหมดแค่นั้น และก่อนไปก็ต้องไปส่งใบแสดงเจตจำนงก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่วันที่จะไปลงคูหา ต้องทำให้สำเร็จก่อนก็คือส่งใบแสดงเจตจำนงตัวเองอ่ะ คือประชาชนรู้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ต้องแจ้งต้องเน้นให้ประชาชนได้เข้าใจว่าประชาชนรู้อยู่แล้วต้องไปใช้สิทธิ์ตัวเองหนึ่งเสียงใช่ไหมครับ รู้อยู่แล้วต้องไปใช้นะว่าเดือนธันวาทุกคน ต้องไปหย่อนบัตรเลือกอบจอบตเนี่ย นะรู้อยู่แล้วเป็นหน้าที่อยู่แล้วยังไงก็ต้องไปทำแต่ไอ้หนึ่งเสียงเนี่ยผมบอกว่าถ้าท่านไปเลือกเหมือนเดิมเลือกเบอร์นั้นเลือกคนนั้นคนนี้นะมันก็อยู่ในวงจรเก่าเหมือนเดิม ให้ท่านเปลี่ยนจากที่จะเลือกคนไม่เลือกหรือไม่เลือกแล้ว จบไม่มีจบยุคสมัยมันลง แต่ก่อนที่จะไปเลือกนะท่านต้องส่งเสียงของท่านก่อนใบแสดงเจตจำนงท่านอ่ะ นั่นคือหนึ่งเสียงนั่นแหละส่งไปก่อนทำไปก่อน ส่งไปล่วงหน้าก่อนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาก่อนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกานะครับ ส่งไปให้มันถึงสี่สิบล้านเสียงให้มันทะลุสามสิบไปถึงสี่สิบไม่ต้องห้าสิบ เอาแค่สามสิบ สี่สิบเนี่ย เสียงเนี่ย มันบอกชัดเจนแล้วว่าประเทศนี้ต้องเปลี่ยนเป็นระบบระบอบใหม่เออเพราะเสียงมันชนะขาดนั่นเองนะครับ อ่าเสียงนี้แหละก็จะไปคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าต้องพิมพ์เงินแล้ว โดยดูเงื่อนไขที่เราจะไปเสนอกับต่างประเทศอะ ยังไงดูแล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เชื่อมั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พิมพ์เงินได้แล้วเพราะเชื่อว่าประเทศไหนๆเจอเงื่อนไขนี้เขา say yes ทางนั้นอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ say yes แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ say yes นี่นะธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์เงินได้เลย เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้เงิน นะฮะคนละสิบล้านบาทแต่มันจะไม่มาตูมเดียวนะสิบล้านบาทเราจะแบ่งเป็น อ่าห้าปีปีละ ปีละสอง สอง สองล้านบาทอืมปีละสองล้านบาทแต่ทีนี้ในช่วงเริ่มต้นเราจะเอามาสองปีสองปีก่อนก็เป็นปีละสี่ล้านบาทนั่นเอง สี่ล้านบาทดังนั้นเงินสี่ล้านบาทจะวิ่งเข้าบัญชีประชาชนในเดือนธันวาวันที่เก้าวันปวินสุดา วันฟ้าใสนะครับปวินสุดาวันฟ้าใส นะครับ นั่นแหละวันฟ้าใสของประเทศไทยเงินจะเข้าบัญชีประชาชนชาวไทย ทีนี้เงินจะเข้าบัญชีประชาชนชาวไทยคนในทุกตำบลก็ต้องไป สมัคร สมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจเพื่อจะปกครองตนเอง กับตำบลของท่านโดยที่ตำบลแต่ละตำบลก็รีบไปจัดตั้ง องค์การตำบลมหาอำนาจนะตั้งแต่สิบคนขึ้นไปจัดตั้งได้เลย นะครับจัดตั้งแข่งกับอบตนะจัดตั้งเลยทุกตำบลนะจัดตั้งเลย เมื่อจัดตั้งแล้วอบตไอ้ ไอ้องค์การตำบลมหาอำนาจก็รวมตัวกันทุกๆตำบลนะรวมตัวกันเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ ตอนตั้งในชื่อมันยาวหน่อยนะชื่อ สหพันธ์เทศาภิบาลตำบล นะคือตำบลเนี่ย มันเจริญขึ้น มันต้องเจริญ นะในระบบผม มันเจริญแน่นอนมี มีรายได้ของตัวเอง มีการเก็บภาษี บริหารตัวเองได้พูดง่ายตำบลอ่ะเจริญแน่นอนเพราะฉะนั้นมันเป็น ตำบลที่เป็น เทศบาลอ่ะ จากตำบลเป็นเทศบาลจากชนบทเป็นเทศบาลมันเจริญขึ้นมันก็จะกลายเป็นเทศบาล แต่เทศบาลน่ะมารวมกันให้เป็น สหพันธ์มันก็กลายเป็นสหพันธ์เทศาภิบาลตำบล นะโดยอยู่ในตำบลนั้นนะ ชื่อมันเรียกยาวผมก็เลยเรียกง่ายๆว่า ตำบลมหาอำนาจนะเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับเมื่อองค์การตำบลมหาอำนาจ ใช้กฎหมาย Supreme Law ซึ่งมันกฎหมายเหนือกว่ารัฐธรรมนูญดังนั้น ประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยประชาชนคนไทยโดยไม่ต้องไปต่อสู้กับใครเลย เพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะใบแสดงเจตจำนงนะ ไปที่ตำบลของท่าน แล้วตำบลนั้นก็จะไปมอบให้กับวัดวัดก็จะเก็บไว้ แล้วก็จะบอกว่าได้มากี่ใบเพราะวัดไม่โกหก วัดเชื่อถือกว่ากกตดังนั้นใบแสดงเจตจำนงจึงเป็นเสียงจริงจากวัด เวลาประชาชนไปให้พระนับ ซึ่งจะไปไปที่วัดไปทำพิธีอัญเชิญระบอบธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้ ซึ่งต้องไปอยู่แล้วไปอัญเชิญระบอบ ธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้นะครับ ดังนั้นพระก็จะต้องนับว่าใบแสดงเจตจำนงของตำบลนี้มากี่คน นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งในตำบลหนึ่งอาจจะมีสองสามวัดรวมตัวกันทุกวัดเนี่ยที่มีอยู่ในตำบลนั่นแหละ ก็จะได้กี่เสียงก็จะรู้ว่าตำบลนั้นมีกี่เสียงนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเสียงมาจริง เมื่อเสียงมาจริงแล้วไปประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law มันจึงเป็นกฎหมายที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญมันจึงเป็นกฎหมายสูงสุดมันจึงเป็นคำสั่งสูงสุด ไม่มีใครมาหยุดมาเบรกได้ ดังนั้นประเทศไทยก็จะถูกล้างเคลียร์ด้วยกฎหมายที่ประชาชนออกใหม่ จึงล้างประเทศไทยเก่าหมดยกเลิกกฎหมายเก่า แล้วก็มีกฎหมายใหม่มาคุ้มครอง อย่างเงี้ยมันจึงจะเป็นประเทศที่ไปเป็นชาติมหาอำนาจได้ แล้วออกจากวงจรอุบาทได้แล้วไปเกิดเป็นชาติไทยตัวจริง ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ยากอะไร เพียงแต่นั่งดูคลิปผมให้เข้าใจ ว่าระบบระบอบปกครองใหม่เป็นอย่างไร ระบบระบบเก่าเป็นอย่างไรเราจึงต้องทิ้งมันต้องเข้าใจทั้งของเก่าและของใหม่ เมื่อเข้าใจแล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงมาให้ทะลุ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านใบ เมื่อเสียงมา สามสิบสี่ ล้านใบไปให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดูตามเงื่อนไขที่จะต้องไปตกลงกับต่างประเทศ แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศเชื่อมั่นแน่นอนดังนั้นก็พิมพ์เงินได้เงินก็จะเข้าบัญชีประชาชนในเดือนธันวาวันที่เก้าธันวา คนละสี่ล้านบาท สามล้านนั่นน่ะ หนึ่งล้านไปสร้างเมืองหลวงใหม่อีกหนึ่งล้านสร้างบ้านของท่านเอง แล้วแต่ท่านจะไปอยู่ในเมืองใหม่ก็ได้จะอยู่ที่เมืองเก่าก็ได้ เมืองเก่าก็ไปพัฒนาบ้านเก่า พูดง่ายบำรุงปรับปรุงพัฒนาใหม่ปรับภูมิทัศน์บ้านใหม่ คือบ้านทุกหลังก็ต้องต้องต้องเปลี่ยนแปลงหมดพูดง่ายต้องเปลี่ยนแปลงหมด นะปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลงหมด นะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่ออกแบบเปลี่ยนแปลงให้ นะครับดังนั้นเงินมันจะถูกกระตุ้นไปในอุตสาหกรรมต่างๆ จี ดี พี จะเดิน สองหลักตลอดนะครับเป็นแบบนั้น นะฮะทีนี้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ร้านที่สามเนี่ย ร้านที่หนึ่งไปสร้างเมืองหลวง ร้านที่สองสร้างบ้านตัวเอง นะบ้านยานพาหนะ บ้านพาหนะของใช้ภายในบ้านไอ้เครื่องผลิตไฟอย่างเงี้ยผลิตน้ำมันจะอยู่รวมอยู่ในนั้นหมดทั้งบ้านเลย บ้านน้ำไฟรถอย่างเงี้ย อ่าอัน ไอ้ร้านที่สามนี่เป็นร้านไปลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆที่มันจะผลิตให้กับบ้านให้กับเมืองเมืองใหม่เนี่ยท่านก็ไปลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆส่วนในร้านที่สี่เป็นเงินสด เป็นเงินสดที่ท่านเก็บ เอาไว้ แล้วมันเป็นเงินที่ไป ตำบลจะเป็นผู้ออกให้ก็ต้องใช้เวลาพิมพ์ก็ต้องรอแต่เงินดิจิตอลบาทมันเข้าทาง ทางมือถือดิจิตอลบาทมันเข้าทันทีเลยวันที่เก้า สามล้านบาท อีกหนึ่งล้านไปรอรับที่ตำบลเงินสด นะตำบลก็จะมีเงินตำบลก็จะมีสถานะใหม่ขึ้นมาองค์การตำบลมหานาคก็จะกลายเป็น เป็นทั้งธนาคาร เป็นทั้งศูนย์การค้าเป็นทั้งสภานะครับเป็นทั้งศูนย์กีฬาอย่างเงี้ย กีฬาในร่มจะมีอาคาร เหมือนห้างอ่ะพูดง่ายเหมือนห้างอ่ะนะ เวลาร้อนก็หลบมานี้ซื้อขายกันอยู่ในนี้ประประชุมสภาก็อยู่ในนี้นะครับเป็นแบบนี้ ซื้อสินค้าก็อยู่ในนี้ มันจะกลายเป็นศูนย์รวมใหม่ของทุกๆตำบลนะ มีศูนย์พุทธคอสมิกเพื่อการปกครองตนเองก็คืออันนี้เอง นะครับ อ่านี่คือภาพที่ มันจะต้องเกิด มันจะต้องเกิด ประชาชนอ่ะ จะต้อง action เลือกเส้นทางที่สามนี้นะด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงมาให้ทะลุ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านใบ แค่นี้ประเทศก็เปลี่ยน ถามว่ามันยากเลยการส่งใบแสดงเจตจำนงมันไม่ได้ยากเลย แต่การที่ยากก็คือการนั่งดูคลิปวิดีโอผมนี่ครับ ดูเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเหมือนกินยาขมอะแต่กินยาขมแล้ว ชาติหายป่วยเลย หายป่วยกลายเป็นชาติแข็งแรงแข็งแกร่งเลย นะเมื่อชาติแข็งแรงแข็งแกร่งประชาชนก็แข็งแรงแข็งแกร่งไปด้วยนะเพราะฉะนั้น ทุกตำบล ต้องนั่งดูคลิป ตำบลไหนไม่มีผู้ใหญ่บ้านหรือกลุ่มใครก็ได้ที่ไปจัดตั้ง คือรีบไปจัดตั้งเลยนะฮะ จัดตั้งด่วนเลย จัดตั้งแล้วก็ประกาศแจ้งว่า ไปที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากเพื่อประกาศแจ้งว่าได้จัดตั้งแล้วเนี่ยเป็นลงทะเบียนที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีทุกตำบลต้องไปที่นั่น นะครับ อ่าและขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็จะเดินเรื่องนะฮะไปดูแล้วกันว่าจะเดินเรื่องอะไรแต่ที่มาพูดตรงนี้มาแจ้งให้ทราบว่า ประชาชนมีทางเลือกที่สามแล้วนะเป็นทางใหม่ที่ประชาชนจะมีทุนสำรองคนละสิบล้านบาท นะฮะ เมื่อมีทุนสำรองมาสิบล้านบาทประชาชนก็นั่งดูคลิปเสีย ดูแล้วส่งเสียงมายิ่งส่งมาเร็วเท่าไหร่ ไม่ควรเกินยี่สิบสี่พฤศจิกาส่งมาให้เร็วเพื่อที่จะไปให้ธนาคารประเทศไทยดูธนาคารประเทศไทยเห็นเสียงมาจริง ก็จะได้พิมพ์เงินประชาชนก็จะได้เดือนธันวา นะเป็นแบบนี้ ก็หวังว่าคงจะได้รับการเปิดเผยไป ไปทั่วให้ประชาชนได้รู้อย่างรวดเร็วเปรียบเสมือนกับเป็นโรคระบาดชนิดหนึ่ง เป็นโรคระบาดนะฮะ คือโรคความมั่งคั่งอ่ะเป็นโรคชนิดใหม่ถือว่าเป็นโรคซะแล้วกันให้เหมือนกับเชื้อโรคระบาดเราปฏิบัติทันทีเลย อันนี้เหมือนกันอยากให้ปฏิบัติทันทีก็เลยให้เหมือนกับ เชื้อโรคระบาดแต่มันเป็นความมั่งคั่งระบาดอย่างเงี้ยปฏิบัติกันทั้งบ้านทั้งเมืองทันทีเลยนะครับเพราะสิบล้านบาทไปหาที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่เงินกู้นะฮะเงินท่านสร้างขึ้นมาเอง สร้างแล้วต่างชาติก็เห็นไงเห็นว่าประชาชนเอาเอาจริงทำจริง เกิดความเชื่อมั่นอย่างเงี้ยแค่เขาเชื่อมั่นแค่นั้นเองก็พิมพ์เงินได้แล้ว นะครับ เพราะว่าเงินที่จะจ่ายคืนในสี่ล้านบาทตั้งมีตั้งเวลาตั้งสี่สิบปี และในสี่สิบปีเนี่ยมันใช้ระบบการค้าสมมาตรเนี่ยการค้าสมมาตรคือไม่มีขาดทุน มีแต่ได้กำไรไปเรื่อยๆและกำไรที่ได้ไปเรื่อยๆก็จ่ายคืนค่าซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเองอ่ะ เพราะทุกคนต้องซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง เท่ากับสิบล้านบาทนั่นแหละครับแต่ทองคำจริงๆมันไม่มีมีไม่พอ อ่าแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมีให้ไม่พอเรามีแค่แค่ต้องการแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างปกติคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีในสี่สิบปีต้องมีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันทำให้ หาได้หาได้ตั้งสิบ สี่สิบปี อ่าหาได้อยู่แล้วล่ะนั่นมันคือเงินค้ำประกันการพิมพ์ทองคำของประชาชน และประชาชนเวลาอายุมากแก่แล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระ กับเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่อยากไปแบกภาระคนแก่ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีทุนสำรองของประชาชนเกิดขึ้น ทุนสำรองมันทำให้จบปัญหาทุกอย่างเลยเพราะมันเป็นเม็ดเงินที่ ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ เลวร้าย ให้มันหายไปกลายเป็นความมั่งคั่งถาวรเกิดขึ้น ซึ่งจะนำความสันติสุขสู่ มวลมนุษยชาติ ในยุคการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเอง ที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบแก่โลก นี่คือบทบาทของประเทศไทยครับขอเชิญชาวไทยทุกท่าน เลือกเส้นทางที่สามนี้ ดีที่สุดในขณะนี้ด่วน สวัสดีครับ